เกาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นกับผมและเจ้านาระลึกไปถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย อันได้แก่คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และตลอดไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้าจากนั้นก็กราบทำความเคารพไปถึง วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช องค์พ่อจตุคามรามเทพ แม่นางธรณีค่ำคืนนี้ทำการแสดงบนโรงหนังชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าจากนั้นกราบทำความเคารพไปถึง องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าเสด็จพ่อรอห้าที่ณสนามนาเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายใน สนามนาเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าจากนั้น เจ้าคณะก็กราบระลึกไปถึงคุณของบิดรมารดา ผู้มีพระคุณทุกๆท่านทางด้านวิชาการและด้านนั่งตะลุงของข้าพเจ้า เจ้าคณะก็ทำความเคารพไปถึงสถาบันชาติศาสนาและก็พระมหากษัตริย์ และที่คาดไปไม่ได้ กราบทำความเคารพไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านรองผู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราช และกราบ สวัสดีทำความเคารพไปถึง คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านที่ได้ตัดสินคณะนั่งตะลุงในค่ำคืนนี้ พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นมหกรรมหรือว่าการประชันนั่งตะลุง อันนั้นก็คือในบุญวันศาสตร์เดือนสิบจังหวัดนครศรีธรรมราชปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ชิงโล่พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งกับผมเองนะครับนั่งคุณากรนครศรีก็เป็นนั่งนองไม้ ก็ข้อควักเนื้อควักตัวกับท่านผู้ชมปีปีน้องๆให้ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมกันเองนี้ นะครับนะ ก็กับผมเองนะครับนั่งคุณากรนครศรีตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า นะครับ สิ้นไทยสังคม ก็ข้อควักเนื้อควักตัวกับท่านพ่อแม่พี่พี่น้องๆกับผมถ้าเปรียบแล้วถ้าเข้ามาแข่งในการประชันนั่งตะลุงในค่ำคืนนี้กับผมกับเปรียบเสมือนไม้ประดับ แต่ไม้ประดับตนนี้พี่น้องครับ จะอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นศิลปินประจำภาค กระผมเชื่อเหลือเกินว่าไม้ประดับตนนี้และเยาวชน คนรุ่นรังรุ่นของกระผมคนนี้ จะอนุรักษ์วัฒนธรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชไว้ให้คงอยู่สืบไปตราบนานเท่านานตราบที่ลมหายใจกระผมยังทำอยู่ นะครับ เขาเลยครับ แพ้ชนะไม่สำคัญกับคืนนี้ เมื่อจังนำนักวัดลำตัวกันถ้านำนักเท้ากันชกกันสุดแค้น ชกสุดความสามารถครับ เมื่อมากันแล้วเราจะนำเสนอนิยายที่มีชื่อเรื่องว่า ธรรมะชนะอธรรมไม้ชุม อันนิยายธรรมะชนะอธรรมนี้จะเป็นไปอย่างไรรูปแบบไหนพ่อแม่พี่ๆน้องๆนั่งง่ายความสุขความสำราญที่หน้าโรงหนังตะลุง ถ้ามีความดีอยู่บางข้อหมอบ ความดีนี้กับบรมครูหนังตะลุงทุกๆอาจารย์นะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ข้าพเจ้า และถ้าหากว่าการแสดงของผมผิดพลาดไปประการใด กับพี่น้องอย่าถือโทษโกรธเคือง กับผมก็นำน้อมรับความผิดนั้นเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ขออภัยเพราะเราเป็นนั่งชาวใต้กับมันไม่ใช่นั่งชาวกรุง เขาเลยครับสุขสดชื่นสมหวังเป็นของทานพ่อแม่พี่พี่น้องๆรับความสุขความสำเร็จทั่วทุกประการสุดท้ายนี้อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้พ่อแม่พี่พี่น้องๆประสบความสุขความสำเร็จทั่วทุกประการ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาแต่ขออย่าผิดกฎหมายและอย่าผิดศีลธรรม โดยความปรารถนาดีจากกระผมและชาวคณะนักศิลปินอนุรักษ์ศิลปะขอได้รับคำว่ากราบสวัสดีครับ ว่าโอ ว่าโอโอ โอ ว่าโออาหรือโอเอ แล้ว โอ โยลืม โอ้คุณอากรจะสะดุดีเกียรติโกงพี่น้องเออนาภาลัย สะดุดีเกียรติโกงนาภาลัยเป็นขวัญใจที่รักยิ่ง ยอดยิ่งแห่งสยาม ดังแสงทองส่องสว่างและเล่ทางสวยงามจนทุกคำซาซึ้ง ซาบซึ้งใจ องค์พระเทพรัตนาแห่งดนตรีทรงสืบสานงานกวี ที่ยิ่งใหญ่ เป็นมรดกตกโทษแก่ชาวไทยชูเชิดไว้เนื้อกล่าวกเกษม เปลมปลีนดา ราชสุดาแห่งที่รักของนักเรียนทรงเยี่ยมเยียนโปรดประทาน ในเรื่องการศึกษา ง่ายเด็กไทยมีความรู้คู่ปัญญาพัฒนาเกิดโก พี่น้องเออ สืบต่อไป เจ้ากว่าผู้ทรงงานพี่น้องเอิญด้านสังคมช่วยสร้างสมอนาคต ญาติเออ เพื่อที่จะได้สดใส สร้างวังเทพใจเด่นแล้วเลเส้นนั่งไกลมีกินใจไรทุก สุขใจกาย ปิยชาติควันลาตุนหัว ผู้เป็นมิตร โอปิยชาติควันลาผู้เป็นมิตรเสด็จไปทั่วทุกทิศ ทั้งไกลไกล ทรงดูงานนำความรู้และเล็กเก็บมาใจเพื่อให้ไทยเจิดจรัส พี่น้องเออพัฒนา สิรินธรองค์วิสิตและเลศิลปินทรงเป็นปราชญ์งานศิลป์มีมากมาย มีอยู่หลายสาขา ตัวทุกทินกับขานพระนามมาด้วยสำนึกพระกรุณา เส้นยินดี และท่านทรงวางองค์ดำรงตนและตามหลักธรรมและศาสนามานมนำนำ ตามวิธี สร้างคนไทยให้มีศีลและความดีด้วยร่มเงาพระบารมี ที่ร่มเย็น ทรงปรีชาภาษาชาญและการศึกษาก็เกิดมาไล่โครงการ ผ่านทุกเข็น ง่ายเด็กไทยรักการเรียนแล้วเพียรรู้เป็นความรู้แน่นเพิ่มความคิด ท่านทำไมกับคนไทย ปิยชาติควันลาองค์ทรงเมตตาช่วยพัฒนาอนาคต เพื่อที่จะได้มันสดใส ด้วยนำเพชรรักษาฟรีและเลที่ห่างไกลมีกินใจนับเป็นโชค ไรโรคไป สยามยังทันโลกอันแต่จริงส่งนำสิ่งที่ก้าวหน้า นั่นแหละญาติเอ๋ยมันทันซึ่งสมัย ทรงรีเริ่มเพิ่มปีผัดให้ก้าวไกลอารยชนก็เข้าใจ ในเทคโนโลยี บรมราชกุมารีพี่น้องนาผู้เปี่ยมลำทรงนมนำตามกษัตริย์ ออกไปทั่วทุกวิธี คือเจ้าหญิงที่ยอดเยี่ยมแล้วเลยญาติเออ เอ้ยถูนัวเออ แห่งจักรีแล้วสะดุดีพระองค์ ให้ท่านทรงพระเจริญ แล้วโกนสะดุดีพระองค์ ให้ท่านทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ปวงข้าพระพุทธเจ้าคณะหนังตะลุงคุณากรนครศรี สยามบรมราชกุมารี เพื่อศักดิ์ศรีจักรีวงศ์ ชั่วชีวิตอุทิศองค์ทรงงานเกื้อสกุลไทย เดือนตุลาทรงพระเจริญ น้อมอัญเชิญพระรัตนตรัย คุ้มราชนารีไทยปราบศัตรูหมู่ภัยพาน สถิตมั่นเป็นขวัญชาติ ปวงทวยราช นิรันดร์กาล เกียรติคุณแผ่ไพศาล พระนามอยู่คู่ไทยเทิน จะเดินสุขสวัสดีครับท่านที่รักไม่ที่เคารพที่หน้าโรงหนังตะลุงคุณากรนครศรีทุกท่าน คุณากรขอกราบทำความเคารพไปถึงคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านด้วยนะ กราบสวัสดีไปถึงคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆที่หน้าโรงหนังตะลุงทุกๆท่าน กระผมได้เห็นพี่ๆน้องๆที่ได้มาชมหนังในคราวนี้นั้นโอ้โห กระผมปลาบปลื้มปิติเป็นที่สุดครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก บุญคุณอันล้นเหลือนี้กระผมจะจำไปจนชีวิตจะหาไม่ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถ้าเราชาวใต้ไม่ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปินใต้จะให้ใครล่ะครับมาช่วยกันอนุรักษ์ศิลปินเรา บรรพบุรุษของเราสืบสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมแขนงนี้มีเวลานานแล้วละครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังตะลุงมโนราเพลงบอกอลานลองแงงลิเกปาอะไรแล้วนี้ เป็นเพราะเยาวชนคนรุ่นใหม่ช่วยกันอนุรักษ์สืบทอด และเต็มไปด้วยองค์กรต่างๆชมรมศิลปินไม่ว่าจะเป็นสมาคมชมรมอะไรเหล่านั้นต่างผลักดันให้ ศิลปินที่อนุรักษ์ศิลปะนี้ได้ยืนหยัดอยู่คู่ต่อไปครับท่าน เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้มันเพิ่งมีคณะนี้แหละครับที่จะเป็น น้องใหม่แห่งวงการ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับท่านพ่อแม่พี่ๆน้องๆที่หน้าโรงหนังตะลุงด้วยนะ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถ้ามีความดีอยู่บ้างขอมอบไปกับอาจารย์ต่างๆที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับผม ผิดพลาดประการใดกับผมน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวและขออภัยด้วยครับเพราะเราเป็นหนังชาวใต้ครับมันไม่ใช่หนังชาวกรุงหรอก คืนนี้ราตรีนี้ที่นี่ กระผมและชาวคณะน้อมนำยอดนิยายหนังตะลุงที่มีชื่อเรื่องว่า ธรรมะมันย่อมชนะอธรรมครับท่าน ธรรมะมันย่อมจะชนะอธรรมใครเป็นผู้ค้นคิดใครเป็นผู้คิดค้นคุณากรไม่รู้คุณากรไม่ทราบหรอกครับ แต่เราจะเริ่มสืบสาวเราเรื่องกันที่ณสถานที่แห่งนี้ตรงนี้เขาเรียกกันว่า ไพศาลีประเทศ องค์พระราชาผู้เป็นประมุขทรงพระนามว่าองค์พระราชาไพประทุมติดตามไปด้วยพระมเหสี สะอาดมณีฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายนั้น ทรงพระนามว่า องค์พระมเหสีศรีรัตนา พระมเหสีสะอาดมณีและศรีรัตนานี้ นับจำเดิมตั้งแต่ทั้งสามพระองค์ทรงปกครองขึ้นสู่ถลิงถวัลย์ราชสืบชั้นบรรพบุรุษภายในพระมหานครนี้ ทั้งสามพระองค์ทรงปกครองกันอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมทำให้ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ก็อย่างร่มเย็นเป็นสุข ราชารัตถสัมปัญญานังองค์พระราชาเป็นประมุข ของแว่นแคว้น ราชามุขขังมนุษย์สานังองค์พระราชาเป็นประมุขของประชาชน ทั้งสามพระองค์ทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์ทรงพระนามว่า ฟ้าชายแสงสุทินและตลอดไปด้วยฟ้าชายสินสุธรรม อรุณรุ่งของวันนี้ทั้งสามพระองค์ ทรงหันหน้าเข้าหากันเพื่อที่จะปรึกษาหารือติดตามไปด้วยข้าราชบริพารอำมาตย์ ข้าราชบุตรี กำลังเข้ามาหมอบเฝ้าทั้งทางทั้งสามพระองค์ที่ณท้องพระโรงหลวงที่นี่ วันและเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ท่านผู้ชม ติดตามรับชมรับฟังรับความสุขสดชื่นจากผมและชาวคณะสุดท้ายนี้พรใดล้ำคำใดเลิศ สิ่งใดประเสริฐมีอยู่กับพ่อแม่พี่ๆน้องๆที่หน้าโรงหนังตะลุงทุกๆท่าน รับความสุขสดชื่นจากผมและชาวคณะณตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไปขอได้รับคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ปางนารินเป็นนารงองค์นารายราชผู้สามารถปกป้อง ผู้ที่ครองพระสถาน ไพศาลีเป็นดินแดนแคว้นสิงการเจ้าสิงการลือยศ น้องนางเออ ยศสยง และตั้งทรงทรงโสมนัสและสง่าสีและเจ้าบุรีเธอลงรัก และจิตสมัครใจ ประสงค์ วังจากไงเจ้ากองโอรสหนองหน้าประยศสยงไอโครงราชวังวง มาแทนองค์พระราชา แต่พี่ไม่ได้ลงมาตีที่ตัดสินง่ายผู้ไหนขึ้นโครงราชัย สมดังใจปรารถนา เมื่อวันนั้นที่บัลลังก์รจนาและพระก็นำเรื่องมาสนทนา โอ้เป็นเวลาที่สำคัญ โอสะอาดมานีศรีรัตนา โอกุหลาบข้าวชาวสวรรค์จันเมืองหลวง ที่ปีควาววงเอ็น และคงราชาเอ้ย